ตัวที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับ
เรียกว่าโดดเด่น
เป็นคัพ
เป็นคัพคือยังไงครับ
เป็นแก้วครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเป็นแก้วที่ว่าคือแบบนี้
ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ทะเลดองนะก็จะใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแต่พอเราเข้ามาสู่เทรนด์ใหม่เนาะในสยามสแควร์อะไรแบบวัยรุ่น
ครับ
ก่อนที่เราจะได้ร้านนี้มาเนี่ย พี่ก็ดูนะว่าในสยามอ่ะเขาถืออะไรเขาถือชาไข่มุก
อ่า
อะไรพวกนี้ที่เป็นแก้วๆที่พร้อมที่จะทานได้เลย
ครับ จากรูปนี่คือซีลฝาแล้วด้วยแปลว่าจะเปิดกินเดี๋ยวนั้นก็สะดวกจะไปฝากคนที่บ้านหรือเอากลับไปกินตอนเย็นอะไรอย่างนี้
ซีนด้วยใช่ครับ ใช่
ก็สบายนี่นอกจากแพ็กเกจที่เป็นแก้วของเมื่อกี้เป็นแซลมอนใช่ไหมครับนี่ก็คือน้ำจิ้มเมื่อกี้ที่พี่เกมเล่าให้ฟังว่าน้ำจิ้มเนี่ยต้องให้เยอะๆนี่คือใหญ่มากเลยนี่ผมถืออย่างนี้ได้เลยเนี่ยก็ถ้าเกิดดูในภาพก็จะเห็นเลยว่าไม่หก
สามารถขึ้น BTS ได้โดยที่ไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอน
ผมเชื่อว่าจะทำอาหารดองเนี่ยน้ำดองก็เป็นหนึ่งใน product ที่สำคัญอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าพิเศษยังไงครับ
ตัวน้ำดองเนี้ยเราต้องบอกนิดนึงว่าเรา ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับพี่ได้น้ำดองเนี้ยหนึ่งก็คือพฤติกรรมของคนจีนถ้างั้นนะคนไทยก็ไม่ต่างจากคนจีนเขาต้องชอบความหอมใช่ไหมครับเราก็เลยหาสูตรที่ว่าทำยังไงให้น้ำดองอ่ะมันหอม
นี่คือสูตรสำเร็จสูตรพิเศษเป็นเคล็ดลับ
ใช่ ใช่ ใช่
ของร้านเราแล้วผมเห็นในอย่างหนึ่งที่เห็นพี่ทางร้านเนี่ยโชว์ไว้ก็คือ24ชั่วโมงเรื่องของเวลา
อ่า ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วอาหารดองอ่ะมันสามารถดองได้7วันก็ได้เดือนหนึ่งก็ได้ในส่วนตัวของพี่นะครับก็คือการดองสดการเทน้ำดองราดน้ำดองในสินค้าหรือว่าในอาหารเลยเพราะว่าหนึ่งด้วยอาหารทะเลมันมีความหวานอยู่แล้ว
ครับ
ด้วยตัวสินค้าเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ขนาดสินค้าที่พี่ขายอ่ะมันก็ไม่ได้ ชิ้นใหญ่เกินไปจนที่ต้อง
พอดีคำ
ดองนานๆ
พอดีคำแบบว่าสามารถกินได้ทันทีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ